วันนี้ผมขอแนะนำ Listman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Listman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
Hours till I land, have me out like a light, ayy, like a light, like a light. Look through the flight, like a light.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวแล้วนะครับว่า GM แจกสกินแน่นอนนะครับ2สกินนั่นเองนะครับผมและที่สำคัญสกินของ Butterfly นะครับกำลังจะมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคาแล้วก็มาอัปเดตวันนะครับว่าจะเข้าประมาณวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับโอเคนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะใครที่เข้ามาแล้วหรือว่าหลงเข้ามายังไงนะครับไม่ขออะไรมากเนาะก็ขอแค่คนละ1ไลค์นะครับคนละ1ติดตามจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมมากๆเลยนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดสมมติคลิปนี้มันมีเสียงรถหรือยังไงต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะครับเพราะว่าก็อัดคลิปบนรถนั่นเองนะครับผมยังไงขออภัยจริงๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาพูดก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าตอนนี้นะครับกิจกรรมของ AIC นะครับหรือว่าการแข่งขันของ AIC เนาะก็กำลังจะจัดขึ้นนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมี2สกินนะครับที่แจกแน่นอนนั่นเองนะครับ1นะครับผมจะเป็นสกินของวูคองนั่นเองนะครับผมนะก็คือแจกแน่นอนเป็น 100% นะครับเซิร์ฟไทยได้อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตกันอีกรอบนึงนั่นเองนะครับว่ามาจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับสกินตัวแรกนะครับจะเป็นสกินของวูคองนั่นเองนะครับผมแล้วก็สกินตัวนี้นะครับน่าจะไม่มีเอฟเฟกต์สกินนั่นเองนะครับผมนะก็รู้สึกเสียดายนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบแจกทั้งทีแล้วแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นวูคองเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ GM เขาแจกนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นสกินของโอเมก้านั่นเองนะครับผมนะก็สกินโอเมก้าตัวนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเนาะไม่มีเอฟเฟกต์สกินอีกแล้วนะครับผมนะก็คือการแจก2สกินในครั้งนี้นั่นเองนะครับจะไม่มีเอฟเฟกต์ทั้ง2สกินเลยนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นสกินที่แจกฟรีปกตินะครับเปลี่ยนสีชุดปกตินั่นเองนะครับผมนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปอัปเดตพร้อมกันเลยดีกว่านะครับถ้างั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับผมไปกันเลยโอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของ Garena ROV Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเพจของไทยแน่นอนนั่นเองนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมชาว ROV แค่ดู AIC 2022 อย่างเดียวนะครับมันยังไม่พอนะครับพอรอบนี้แจก2สกินใหม่ฟรีและของรางวัลอีกเพียบนะครับฉลองการแข่งขันกันไปเลยนะครับว่าแต่2สกินนี้เป็นของใครกันบ้างนะครับผมจะมาทายจากอิโมจิกันนะครับรอติดตามรายละเอียดพร้อมกันเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะก็คือจะเป็นสกินของโอเมก้าเนาะแล้วก็สกินของวูคองหรือว่าลิงของเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าการแจกสกิน2อันนี้มันเป็นแค่ การดูการแข่งขันของ AC นะครับผมยังมีกิจกรรมอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skin ไม่ว่าจะเป็นการครบรอบ 6 ปี หรือว่า skin นักฟุตบอล หรือว่าจะมีกิจกรรมอีกนะครับผมนะก็คือเอาแบบ skin ต่างๆได้เลยนะครับผมนะก็ต้องรอมาติดตามกันอีกนะครับว่าจะมี skin ไหนที่แจกฟรีเพิ่มมาอีกบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะงงว่าเฮ้ย อันที่2มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนะก็คือมีวูคองนะครับผมแล้วก็มีถ้วยเนาะที่แบบไม่คล้ายนะครับแล้วก็มีมึนๆนะครับผมส่วนอันแรกก็จะเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะก็คือโอเมก้านะครับผมนะก็อารมณ์เป็นหุ่นยนต์อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีไพ่โพดำนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็นตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือ skin ของโอเมก้านั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็เห็นว่าโอเมก้าเป็นหุ่นยนต์เนาะแล้วก็ ชุดของโอเมก้านะครับก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของโพดำนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ skin ตัวนี้นะครับจะเป็น skin ของวูคองนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมว่ามันมีเอฟเฟกต์หลุดมาอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่า skill ข้างในมันเป็นยังไงตัวละครข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น skin ของโอเมก้าแล้วก็ skin ของวูคองนะครับที่แจกแน่นอน 100% ในไทยนะครับอันนี้เป็นข่าวจริงแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือจะเป็น2 skin ตามนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับผมนะเจมเขาก็คือได้ spoil skin ใหม่มาแล้วนะครับนี่นะครับเย่อลิสนะครับตามหาขนมที่ตกน้ำเจอแล้วทุกคนมีพี่สาวใจดีคนหนึ่งว่ายน้ำมาช่วยอลิสหาพี่เขาสวยและเก่งมากๆเลยนะครับอลิสมัวแต่ดีใจเลยถ่ายรูปไว้ไม่ทันแหมโปรโมทเนาะมีใครรู้จักพี่สาวคนนี้บ้างไหมนั่นเองนะครับผมนะก็ดูจากขาแล้วก็เอฟเฟกต์ skin ที่หลุดออกมานะครับก็จะเป็น skin ของ Butterfly ตัวนี้แน่นอน 100% นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับ skin ตัวนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟของเวียดนามหรือว่าเซิร์ฟจีนหรือว่าเซิร์ฟต่างประเทศต่างๆนานานะครับ skin ตัวนี้นะครับผมเปิดขายนั่นเองนะครับผมนะก็คือเซิร์ฟเวียดนามจะเปิดขายถูกมากๆเนาะก็คือ200กว่า300กว่าคูปองเลยนั่นเองนะครับผมนะนี่ทุกคนก็คือดังภาพตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ skin ของ Butterfly มาเปิดขายนะครับผม555คูปองนั่นเองนะครับผมนะในส่วนตัวผมรู้สึกว่าค่อนข้างถูกมากๆนะครับผมแล้วก็นี่นะครับอีกเพจหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะก็คือจากเพจ King of Boss เลยนะครับเป็นเพจใหญ่เลยนั่นเองนะครับก็คือมาเปิดขายเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็คือแบบว่าอันนี้น่าจะเป็น combo นะครับน่าจะพร้อมกับรูปโปรไฟล์เนาะก็คือ555คูปองแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเป็น skin อย่างเดียวนั่นเองนะครับก็คือ499คูปองนั่นเองนะครับจากราคาเต็ม799คูปองนั่นเองนะครับผมคิดว่าของไทยนะครับผมก็น่าจะมาเปิดขายเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะอาจจะแพงกว่าเนาะก็คืออาจจะแบบว่าจาก 1,200 นะครับเหลือ 699 นะครับเหมือน skin ของ Ultimate ที่เป็น skin ของ Richter หรือว่า skin ของ HOK Violet นะครับหรือว่า skin ของ L'Oreal ที่เข้ามานั่นเองนะครับ Butterfly ตัวนี้นะครับน่าจะอารมณ์ประมาณแบบนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ถามนะครับว่าจะเข้าวันไหนใช่ไหมทุกคนผมคิดว่าน่าจะเข้าภายในอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับผมนะครับถ้าเกิดไม่เข้าที่นี้ก็เข้าอาทิตย์หน้าอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยเจมเขา spoil มาเป็นที่ร้อยนะครับว่าจะมีการเข้ามาแล้วต่อไปก็จะเป็นโมเดลหลักนั่นเองนะครับพร้อมกับวันที่เนาะแล้วก็ skin ก็ น่าจะตามเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับสกินของ Butterfly เนาะก็จะเปิดขายอย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดแบบให้สุ่มก็คือสุดมากๆนะครับสำหรับ GM เนาะเพราะว่าเซิร์ฟเวียดนามเซิร์ฟจีนนี่เปิดขายนั่นเองนะครับผม
โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ที่เว็บมุมเกมช็อปนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นเว็บสุ่มของรางวัลนะครับผมแล้วก็ item code ต่างๆนั่นเองนะครับจะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนี่ item code ก็จะมีตามนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสุ่มด้วยนะครับแล้วก็วิธีการเติมเงินนะครับผมเติมผ่านธนาคารนะครับหรือว่าพร้อมเพย์นั่นเองนะครับเราก็สามารถใส่จำนวนเงินที่เราจะเติมนะครับผมแล้วก็กดยืนยันแล้วมันจะมี QR code แบบนี้นะครับเราก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับก็เครดิตจะเข้าประมาณ 1-2 3 นาทีนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็มาอยู่ระบบการสุ่มแล้วนะครับผมสุ่มแบบนี้นะครับผมก็สุ่มครั้งละ30เครดิตนั่นเองนะครับผมโอเคครั้งแรกเราจะได้อะไรครับผมได้อะไรได้อะไรอันนี้มันไม่มีของรางวัลที่ไม่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะมีบางอันที่มันจะเกลือด้วยนั่นเองนะครับอุ้ยครั้งแรกได้370เลยเหรอครั้งที่2ครับผมโอ้โห12คูปองโอเคนะครับวิธีการแลกของรางวัลก็สีเขียวๆข้างล่างนะครับแล้วมันก็จะเป็นแต้มเนาะเราสามารถใส่ Open ID ได้นะครับนี่ Open ID ก็คัดลอกตามนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดแลกของรางวัลได้เลยนะครับผมก็คือของคูปองมันจะเข้าไปในระบบเลยนั่นเองนะครับก็ใครอยากใช้บริการคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับผม
โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะก็มาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีรวมสรุปแจก2สกินแน่นอน 100%นั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตสกินใหม่ของ Butterfly นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมเนาะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.